มันแนมบ่เห็นน่ะ
อืม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ มาแนะนำและมาวิธีดูนะครับหรือข้อระวังนะครับสำหรับคนที่จะติดปั๊มไฟฟ้านะครับปั๊มยกดัมนะครับ ตัวนี้เป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับ สองจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ คือผมได้มาแล้วผมต่อนะครับ สายนี้ทีแรกเขาต่อมาอย่างนี้นะครับ แล้วผมต่อบวกต่อลบเข้าแล้วมันยังไม่ได้ต่อนะครับแค่เอาแตะเฉยๆนี่ครับ
นี่
ยังมีรอยดำๆอยู่เลยครับนี่ มันช็อตนะครับ ผมก็เลยมาถอดสายตัวนี้ออกนะครับ ผม
เพราะว่าข้างหน้ามันติดเลยบ่
ตามที่
หน้ามันเสียบ
ผมดูแล้วสายสีดำมันน่าจะเป็นดินเนาะกลับมาอยู่ที่ขั้วบวกนะครับ ผมก็เลยถอดออก แล้วก็ลองเอามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อดูใช้ได้ครับ
ดีมันก็ฉีดได้
ระวังนะครับ คือบางทีร้านที่เขาขายเขาไม่รู้นะครับเขามันเป็นที่บริษัทที่เขาประกอบมานะครับ เขาอาจจะ
นี่นี่นี่
รีบนะครับ แล้วก็ประกอบหลงลืมนะครับ ตรงนี้ที่เป็นบวกจะมีแต่สายรีโมทนะครับ จะไม่มีสายตัวอื่นเข้ามายุ่งนะครับ จะมีแค่รีโมทแล้วก็เอาสายขั้วบวกใหญ่เข้ามาเข้าตรงนี้เลยนะครับ
สร้างตีเขานากัน
อันนี้ออกจากมอเตอร์นะครับ เป็นสายสีดำเหมือนกันนะครับ กลับเอาไว้ตรงนี้ครับ กลับเอาไว้ตรงนี้ ช็อตครับทีนี้
มันบ่ซอด
นี่
สายสีดำที่ออกจากมอเตอร์ บางบางบางตัวมันจะมีเส้นเดียวครับ
นี่ที่บ่ซอด
แต่ตัวนี้มีสองเส้น อันนี้ก็เข้าไป ก็เข้ามานี่มานี่มานี่มาเป็นสายลบเหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็เข้าลบนะครับ
อุ้ย
ก่อนจะต่อนะครับ ให้ดูสายไฟก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ว่ามันถูกหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกช็อตนี่เจ๊งเลยนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ วิธีต่อสายไฟนะครับ ไอ้ตรง solenoid นี่เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นี่ automatic หรืออะไรนี่ ตรงนี้เป็นบวกนะครับ ลบเข้ามอเตอร์นะครับ ตรงมอเตอร์นะครับ ตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบ ถ้าออกจากมอเตอร์มีเส้นเดียวก็คือลบครับ
ที่จะได้ที่เนี่ย
มีสองเส้นก็ลบทั้งคู่เลยครับ ที่เป็นสีดำคือเขาตัดเป็นลบครับ อ่ะไปแล้วครับ ดูนะครับสำหรับผู้ที่ซื้อมาใหม่ต้องเช็คสายไฟก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ